สำหรับเกมนี้นะครับต้องบอกว่าโอ้โหแบงค็อกนี่มาตามสไตล์จริงๆแหละครับในการลงสนาม AFC Champions League นะครับในรอบ qualify ซึ่งต้องบอกครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นการดวลกันระหว่างไทยจีนครับชนะจบนะครับแพ้ก็จบเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาติดตามครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรกันบ้างสำหรับ line up ผู้เล่นตัวจริงของทางแบงค็อกนี่ก็มีผู้เล่นไทยหลายรายอยู่เหมือนกันนะครับอย่างปฏิวัติคำไหมเนี่ยลงเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งตัวจริงอยู่แล้วแล้วก็เป็นมือหนึ่งทีมชาติไทยนะครับวันนี้ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกหรือว่า45นาทีแรกเนี่ยมีจังหวะเซฟน่าจะประมาณครั้ง2ครั้งไม่เยอะนะครับไม่ได้ทำงานหนักอะไรนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยแบงค็อกมาเล่นแบบรับจัดหนักจัดเต็มแล้วครับมาเรลทอมเบียนะครับไมอาตัวใหม่นะครับนิติพงษ์เสลานนท์อยู่ทางด้านขวานะครับแล้วก็มีทางด้านของวันชัยนะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะครับและก็ยังใช้สุพันธ์ทองสงอีกนะครับคือตัวผู้เล่นของแบงค็อกเนี่ยเรียกได้ว่าเอามาเน้นเกมรับโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ยังมีปกเกล้าอนันต์นะครับมีอัลฮาฟนะครับมีคุโนรินากามูระคือเรียกได้ว่าทุกคนต้องช่วยกันวิ่งต้องช่วยกันไล่แล้วก็ทิ้งข้างหน้าไว้นั่นก็คือทางด้านของซิปโควิดนั่นเองนะครับซึ่งพี่แบนมักจะใช้ซิปโควิดอยู่แล้วในการลงสนามเป็นรายชื่อแรกๆสำหรับทางด้านของแบงค็อกยูไนเต็ดนั่นเองนะครับขณะที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยนะวันนี้เราไปเยือนนะครับก็ใช้นักเตะต่างชาติเนี่ยหลายรายนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่ต้องบอกว่าลงสนามมาอย่างต่อเนื่องให้กับสโมสรอยู่แล้วเพราะว่าเขา in season นะเขาเล่นไป20กว่านัดแล้วนะครับแล้วก็ใช้ตัวยาฮาฟกุมฟิงเคลนะครับจากอิสราเอลเนี่ยอายุ27ปีก็ลงสนามทางฝั่งซ้ายคือบอลของทางเฉิงตูเนี่ยนะครับจะเล่นขึ้นริมเส้นแทบจะทั้งนั้นเลยครับเพราะว่ากะว่าจะมาโจมตีไทยเนี่ยที่แนวรับคงมองเหมือนกับทีมชาตินะครับว่าเฮ้ยใช้เกมริมเส้นเปิดคอร์สเข้ามาให้กองหน้าโฉบเข้ามงแต่อย่าลืมไปนะครับว่าบอลสโมสรของไทยครับกองหลังสูงทั้งนั้นเลยแต่ว่าถ้าในทีมชาติเนี่ยมันอาจจะมีสูงบ้างไม่สูงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าในนามสโมสรแล้วกินยากพอสมควรนะครับแล้วก็ยังใช้ทางเปโดเดลกาโดซึ่งฟอร์มก็โอเคอยู่นะแต่ว่าทำอะไรยากครับไม่ค่อยถนัดถนีในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับก็มาจากโปรตุเกสนี่ตัวท็อปเขาเลยนะเดลกาโดโรมูโรอย่างเงี้ยจากบราซิลอายุ29แล้วก็มีซิลวานะครับเป็นกองหน้าเป้าก็ยังไม่ได้สามารถทำอะไรถนัดถนีขนาดนั้นสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านนั่นเองนะครับเกมโดยรวมเนี่ยทางแบงค็อกไปเน้นรับนะครับอย่าเรียกว่ารับธรรมดาเรียกว่ารับ 100% ครับคือหลายจังหวะมากครับที่ทางกองหน้ากองกลางแล้วก็กองหลังของแบงค็อกเนี่ยจะไปรวมตัวผสานกันนะครับเล่นในระบบ 5-4-1 หรือว่าเป็น 5-1-3-1 คือแบบรับทั้งหมดนะครับอยู่ในแบบกลุ่มแบบโอ้โหเล็กมากนะครับคือ compact มากๆครับครึ่งของครึ่งสนามก็ยังเดินมาไม่ถึงเลยด้วยซ้ำคือยืนแบบหน้าลายสุดๆนะครับทุกคนจะต้องช่วยกันไล่ทุกคนจะต้องช่วยกันบีบช่วยกัน press เนี่ยนะครับและเกมของเฉิงตูก็เล่นริมเส้นอย่างเดียวเจาะนะครับขอขึ้นริมเส้นยังไงขอโยนขอ cross ขอไปสุดเส้นหลังนะครับเกมจะประมาณนี้เลยนะครับพอมิดฟิลด์ตรงกลางของเฉิงตูได้บอลโยนออกซ้ายมิดฟิลด์ได้มาโยนออกขวานะครับส่วนเกมของแบงค็อกเนี่ยถ้าหากว่าเก็บบอลได้จะน่ากลัวกว่านี้นะในช่วงครึ่งแรกแต่ว่าไม่ได้สามารถที่จะเก็บบอลได้สร้างสรรค์เกมได้ทำให้มันอันตรายเนี่ยนะครับคือเกมตรงนี้เนี่ยมันทำได้ไม่ดีพอนะในช่วงครึ่งเวลาแรกก็อาจจะเป็นปัญหาบ้างอ่ะเพราะว่ามันเน้นรับอยู่แล้วไงคือจะเปิดหน้าสู้เจ้าบ้านที่เล่นมา20แมตช์ในซีซั่นมันคงไม่ได้โค้ชแบนก็มีบางช่วงบางเวลาเนี่ยที่เข้าไปแบบค่อนข้างที่จะแบบไปติวแท็กติกไปพูดคุยก็เรียกได้ว่าเครียดพอสมควรนะสำหรับทางด้านของแบงค็อกเนี่ยเจอบุกหนักอย่างเดียวอะนะครับไม่บุกซ้ายก็บุกขวาเปิดเข้ามาก็มีหวิดโดนบ้างเล็กน้อยจังหวะขึ้นโฉบมงจังหวะโถมเข้ามาจะทำประตูแต่ว่านั่นแหละครับอย่างที่บอกว่ามันก็ได้แค่เฉียวไปเฉียวมามีเซฟบ้างเล็กน้อยมันไม่ได้โหเรียกว่ารับแบบ รับทั้งทีมมันเจาะยากมากครับอันนี้คือสไตล์ของทางพี่แบนเลยนะเน้นเหนียวเน้นรับไม่ต้องสนใจอะไรเดี๋ยวยื้อไปเรื่อยๆนะครับนี่คือ45นาทีแรกกลับมาต่อในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับโอ้โหโอกาสเกมนี้เปิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าทางด้านของแบงค็อกเนี่ยก็เริ่มเสริมกำลังในแดนหน้าสร้างเกมลุกมากขึ้นนะครับแทนที่จะรับอยู่อย่างเดียวเนี่ยมีจังหวะครับของนักเตะญี่ปุ่นอย่างทางคุโนริเนี่ยได้เสริมมาตรงกลางนะครับแล้วก็พยายามที่จะลากขึ้นไปเจ้าตัวเทคนิคค่อนข้างดีนะแล้วหลบมาปุ๊บหลบ3อ่ะจังหวะนี้หลบ3ค่อนข้างดีเลยนะครับแหวกพยายามจะหาช่องในการยิงแล้วฉลาดด้วยแต่ว่าไอ้จังหวะนี้มันก็แอบยากเกินไปพอสมควรเหมือนกันนะฮะยิงหักข้อมาแล้วมันเหมือนจะไม่ตรงนะครับเหมือนจะไม่ตรงกรอบช่องมันเล็กอะครับคือแต่อย่างน้อยเนี่ยมีโอกาสในการที่จะได้จบได้เข้าทำบ้างไม่ใช่ว่าโอ้โหตั้งรับรอโดนอย่างเดียวแบบนี้มันก็เสียวอยู่นะครับแต่ว่าถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะเช่นเดียวกันครับจังหวะนี้นี่น่าได้สุดๆแล้วครับแบงค็อกมาโอ้โหคือแบบน่าได้ชนิดที่ว่าโอ้โหอยากให้เข้าเลยดีกว่าเพราะว่าผู้รักษาประตูของจีนเนี่ยออกมาแล้วนะครับแล้วออกมาไม่เจอบอลครับพอออกมาไม่เจอบอลเนี่ยขอแค่ว่าแบงค็อกเนี่ยตัดบอลได้แล้วยิงตรงนะครับตัดได้แล้วแต่ยิงไม่ตรงครับมันเข้าข้างตะข่ายโอ้โห คือเป็นอะไรที่ช็อกเลยถ้าลูกนี้ได้คือแบบนำ 1-0 เนี่ยครับแต่ก็นั่นแหละครับคือจังหวะมันก็ผิดพลาดกันมันรีบๆเร่งๆรนๆไปหน่อยเลยไม่ได้ครับแล้วพอเปิดเกมมากขึ้นจังหวะจีนเขาก็มีพื้นที่มากขึ้นคราวนี้เขามาริมเส้นเลยนะครับเขาพยายามลากมาโรมูโร่เนี่ยมาคนเดียวครับทำชิ่งแล้วไม่ work พยายามเจาะยังไงก็ไม่ work ลากคนเดียวมาใช้ความเป็นต่างชาติเนี่ยครับลากยิงเปี้ยงโอ้โหลูกนี้คิดว่าหายแล้วนะตอนแรกนึกว่าโดนแล้วแต่ว่าไม่โดนฮะรอดเฉยบอลเข้าข้างตาข่ายอย่างนั้นนี่ปฏิวัติคำใหม่ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันแต่แล้วนะครับทางด้านของแบงค็อกเนี่ยต้องบอกว่าดวงแตกครับเกมนี้เนี่ยที่ผมบอกไปว่าครึ่งแรกเนี่ยเจอเปิดมงนะครับแต่ยังมีมานูเอลทอมเบียอยู่แต่สุดท้ายครับมานูเอลทอมเบียเนี่ยเจ็บ เจ็บจริงๆมีอาการเจ็บตั้งหลายทีแล้วนะครับและจะออกตั้งหลายทีสุดท้ายออกพอตอนออกเอาจักรพันธ์ไพสุวรรณลงมาคือคิดในใจอยู่แล้วว่าโดนแน่ครับโดนบอมแน่นอนแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆคือจังหวะที่ เฉิงตูเนี่ยเปิดเข้ามาครับแล้วก็โดดมงในจังหวะเตะมุมครับ1-0ทันทีเลยแต่ว่าไม่ใช่ผู้เล่นที่สูงใหญ่อะไรนะครับเป็นหมายเลข16ครับยางหมิงหยางครับที่หม่งเข้าไปจากจังหวะเปิดเข้ามาเนี่ยแล้วแบบเหมือน mark กันไม่ดีแล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนที่มาครับเป็นวันชัยจารุนงคารที่อาจจะไม่ได้สูงมากไม่ได้เป็นตัวรับที่สามารถจะขึ้นได้ดีขนาดตัวรับตัวใหญ่ๆนะครับและที่สำคัญคือไม่ได้ขึ้นด้วยยังไม่ทันจะขึ้นเลยครับโดนโฉบมงแล้ว 1-0 ครับแล้วเขาเจาะลูกเดียวเลยเขาเปิดมงอย่างเดียวกูขอเปิดมงแล้วทำได้ครับนี่แหละครับคือสิ่งที่เขาเห็นแผลเราและเขาก็พยายามจะย้ำย้ำย้ำเข้าไปเปิดแผลให้ได้สุดท้ายแผลเปิดครับและพอโดนนำไปแล้วครับแบงค็อกเสียอาการครับทุกท่านฮะเสียอาการสิครับแล้วไม่มีกองหลังตัวหลักอยู่แล้วที่ลงเล่นในเกมนี้นะครับก็พากันปั่นป่วนโดน2ครับจากจังหวะที่ตรงแผงมิดฟิลด์เนี่ยตักบอลมาให้กับฟิลิเป้กองหน้าคือบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยในเกมบอกว่าเฮ้ยล้ำหรือไม่ล้ำไม่ล้ำแน่นอน 100% ครับเพราะว่ามีตัว ที่ต่ำกว่านะครับยืนอยู่ทิ้งห้อยไว้ไงครับตอนนี้ก็ ปากห้อยครับวิ่งไม่ทันแล้วครับตอนนี้โดนแน่ๆครับแล้วหลุดมาก็ไม่ทำให้เสียชื่อบราซิลแล้วครับเฟลิเป้จัดการยิงผ่านมือผู้รักษาประตูอย่างปฏิวัติคำใหม่เข้าไปได้อย่างสวยงามครับ 2-0 ครับโอ้โหแบบเนียนกริบเรียกว่าเนียนกิฟนะฮะแล้วก็แบงค็อกก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าฤดูกาลนี้เนี่ยถ้าหากว่าตัวเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเสริมอะไรที่มันหวือหวาคราวนี้ก็อาจจะต้องเจองานลำบากพอสมควรเลยนะครับสำหรับแบงค็อก และทางด้านของแบงค็อกเนี่ยก็ยังมาโดน 3-0 ด้วยนะครับโอ้โหจากเฟลิเป้คนเดิมครับปั่นสวยมากมุมเดิมแบบเดิมเลยนะครับและไอ้คนยกเหมือนเดิมเลยโอ้โหทุกอย่างคือพอแนวรับหายไปคนหนึ่งเละครับเละเป็นโจ๊กเอาจริงคือเละเป็นโจ๊กเลยครับตอนนี้รั่วครับ โอ้ยับเยินครับคือแบงค็อกเนี่ยไม่หวือหวาในการเสริมทัพอยู่แล้วปีนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเหนื่อยจริงๆครับ แชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจสุขสกินขจัดรังแคผมร่วงน้อยลง2เท่ากดได้ในตะกร้าเลยนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ